มื้อสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายอั่นทุเรียนหน่อยมียำส้มโอมาสู่พี่สู่น้องกินจ้าพี่น้อง ยำส้มโอเราแต่เฮ็ดแล้ว ใส่ถาดมาเดี๋ยวนี้พี่น้องใหม่ๆสดๆยำส้มยำส้มโอใส่กุ้งแห้ง โอ้ยแม่มีพี่น้องแซ่บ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 นำกันเด้อพี่เด้อน้อง มามาพี่น้องมามากินนำยายเรียน เมีย <laughs> มื้อใดยายสิบ่เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมื้อละอย่างหนึ่งก็ยากเดะยายก็ได้ ยากยากมากพี่น้องยากก็เฮ็ดยากก็เอามาสู่พี่สู่น้องกินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำยายเด้อจ้า ยำส้มโอยำส้มโอ ขาวทองดีแล้วพี่น้อง อยากมีหวานหลาย ยายก็เลยเอา กุ้งแห้งมาตัดนิดนึงพอเป็นสีสันให้พี่น้องเบิ่งกินแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องมามามา มากินนำยายจ้า ยำส้มโอยำส้มโอจ้าพี่น้องมาเด้อ มากินนำกันจันยายจานบักใหญ่จานสวดเป่งเกงเลยนั่น จานใหญ่ค่ะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง